อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน
สู้ค่ะ
นะคะ
นุชค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราได้มาบางแสนกัน
เราจะไปบางแสนกันทุกคน แล้วเราก็มาเติมน้ำมัน
ที่ที่เรามาก็คือตลาดปลาสไตล์ญี่ปุ่นของบางแสน
ใช่ค่ะตลาดปลาบางแสนเราก็มาเปิดดูว่าเรากินอะไรได้บ้าง คือใหญ่ขึ้นมากรอบที่แล้วที่มากับเพื่อนคือไม่มีอะไรเลย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่เราก็น่าจะกินได้แต่ขนมหวานอะไรอย่าง
ขนม
ใช
เงี้ยอืมปะงั้นเดี๋
หวานอืม
่
ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ไปไปดูร้านอาหารกันเถอะ
เดินฝั่งไหนก่อน เดินฝั่งนี้ก่อนไหมฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้นก่อนก็ได้อะ
นั่น
อุ้ยมีเครปด้วยอ่ะ
อุ้ย มีโอ้ย
แต่กินไม่ได้
มองเหมือนกันเลย
อ่ะ
เอ้า
ขนมญี่ปุ่น
เฮ้ย
อุ้ยมีวาฟเฟิลด้วยทุกคน เอาไหมเอาแบบนี้ไหมวาฟเฟิลใบเตยเนี่ยไหม
เอ้ยอยากกินอ่ะ
เอาไหม
เอาเอาเอา
วาฟเฟิลใบเตยหนึ่งชุดค่ะ
เริ่มเลยของหวาน
เธอนี่
ใช่ อะไรอ่ะ ชานมเหรอ
เอ้ยแก้วใหญ่ยาวจังเลย
อยากกินชานมเหรอ
มีเป็นชานมไข่มุกไต้หวันกับนมฮอกไกโด
เอาชานมไข่มุกไต้หวัน
เอ้ยเอา
ไป
นี่ทุกคนชานมเราได้แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้สั่งแบบเพิ่มวิปครีม
ยาวกว่าหน้า
จริง เธอชิมใส่ใส่ชานมแบบเธอ
เหมือนนมอ่ะชานม
โอเคนะ
ชานม
ฉันชอบรสชาตินี้นะ
มันคือนมแบบนม
ชาหรือนมชัดกว่า
นม
ชา
นม
เห็นไหม
แต่มันก็มีกลิ่นชานะ
อืมจริงๆเมื่อกี้มีไอติมผัดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวของหวานมันจะเยอะเกินน้ำตาลมันจะขึ้นสู่ปีปูดปานอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง วอนร้านฮาลาลมาเปิดด้วยได้ไหมคะที่ตลาดปลาบางแสน
ชอบกินสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเพราะว่ามันจะหวานกว่าลูกเล็กๆ อืม อันอันนี้เรามาเดินโซนของคาวแต่ว่าไม่น่าจะได้กินอะไรมาก
มีหมึกสดแน่
ฉันได้กลิ่นกุ้งเผา
กุ้งเผา
เธอมันคือตลาดปลาที่แบบตลาดปลาจริงๆอ่ะคือแบบมันขายแบบแบบซีฟงซีฟู้ดขายนั่นแบบ
จริง ขายแบบวัตถุดิบเลยอ่ะ
อืม
เธอกินไม่ได้หรอกนะ เธอกินไม่ได้ เธอจะแพ้
หรือเราเราซื้อแล้วเอากลับไปกินที่บ้านไหม
ไป นี
อุ้ยมันสว่ยมากเลยอ่ะ
วันญี่ปุ่นฉันรักสิ่งนี้
เธอ มันมีอีกเต็มเลยนะ
อืมนานานียาโจโยโยชิมิดะ
เอาลองเล่นกันป้าเป่ายิงฉุบใครได้อะไร
หรอ
โอเค
อันนี้มีไม้จิ้มให้ไหมคะ มีเป็นเข็ม
เราได้มาแล้วค่ะเป็นขนมอะไรนะอันนี้
โฮโกวาโกชิเพสมิดะแต่ไม่ใช่
ขนมน้ำตาล ชีเพีย สมิดะ
มันไม่ใช่ชื่อขนม ขนมชื่อทักโก
เบล
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าเรามานั่งแงะก่อนป่ะฉันอยากลองแงะนี่เหรอ
คือซอยอื่นมันก็เป็นอาหารทะเลเหมือนกันเนี่ยแหละ
ไปแกะน้ำตาลกันดีกว่ามาทุกคนเราได้
เกมมาหาเล่นอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาโอนายออกกันนะคะทุกคนเลย
ใคร
หนานะเนี่ย
ใช่มันหนามากอ๋อเราเอาดาวมาสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะ
หนามาก สามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม
มาเธออยากได้อะไรมากที่สุดก่อน
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
เหมือนกันเลย
อะไรออก แน่นอนอยู่แล้วปะจุบจุบจุบ
ใครเคยดูสควิดเกมบ้างคะพระเอกเขาใช้เทคนิคการเลียข้างหลังอะ
แดด
เอางั้นเลยเหรอ
เรา
หรือไม่ก็น้ำตาลอาจจะละลายคามือเราเลยก็ได้ตอนเนี้ย
เอาไม่ออก
เอาไม่ออกจริงมันเหนียว อ้ว เราเล่นอย่างเดียวเราไม่ได้กินนะทุกคน
ฉันเห็นรอยแล้ว นุชตายแล้ว
นุชตายแล้ว
ฉันตายแล้ว
ออกจากเกม
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันแค่ล้าวมันยังไม่
เพลงอะไรนะที่แบบแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรเราจะทำเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
ซูจะเริ่มแล้วนะ
เธอ สู้ฉีกถุงเลยฉันก็กำลังจะฉีกถุงเหมือนกัน
เธอต่อให้ฉันได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ก็ฉันยากอะ
ฉันยังแกะไม่ได้เลย
เริ่มแบบไม่บอกใคร
สงสารนุชสุดๆ
ความสนุกมันจบเร็วไปไหม ยังไม่ทันพยายามอะไม่ต้องเริ่มพยายามเลยอะ
มันจบแล้ว
นี่ก็พยายาม เนี่ยได้พยายามเต็มที่เลยนะ
ขวดแตกเหมือนนุชน่ะอย่ามายุ่ง
อยากช่วย
หรือจะเป็นเรานะ
ไม่มีทาง
เก็บ มันสู้มันไม่ใช่เข็มแล้ว
ได้ดิ
ชนะแล้วค่ะ
ได้ดิ โอ๊ยแล้วมันแข็งมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้เสียงฟันหรืออะไร ยังอยู่ค่ะยังอยู่
อุ้ยน่าเสียเวลาต้องแกะอันนี้แหละเพราะนางมัวแต่ไปขำนุชอยู่
นี่ไง กระต่ายกับเต่า
พี่บูลลี่ไงเนี่ยพี่บูลลี่
ไปกันต่อค่ะทุกคนไปล้างมือ
อร่อยอ่ะ
อ่ะก็คือสรุปฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบพวกวัตถุดิบอาหารสดทะเลไว้ซื้อฝากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นอาหารทะเล ฝั่งนู้นจะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นฝั่งนี้จะเป็นทะเล
แต่ใคร ใช่
ใครอยากกินแบบยำเลยนู่นนี่นั่นอาหารทะเลเขาก็มีให้กินที่นี่ด้วย เหมือนกัน
ใช่
แล้วฝั่งนี้ก็จะมีอาหารหวานด้วยเหมือนกัน
ใช่แต่ก็
จะใหญ่กว่าฝั่งนู้น แล้วก็สำหรับพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ยที่เป็นของสดๆอ่ะ ใครที่อยากกินอะไรเงี้ยก็แนะนำให้พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเองเป็นขวดอะไรเงี้ยมันจะได้แบบมีความสบายใจมากกว่า
ตำมาจากบ้าน
ใช่ มาซื้อของสดที่นี่แล้วก็พกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเองนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าบางร้านเราก็ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาว่าผสมอะไรหรือ
เขาผสมอะไร
ใช่บางบางที่เขาใส่คนอร์ไงทุกคน
เปล่า
แต่ว่าอาหารทะเลที่นี่คือสดจริงๆนะแบบ
สดจริงกลิ่นทะเลเลยอะ
ฉันเห็นปูปูยังนี่แบบอย่างเงี้ย
ยังไงนะ
อย่างเงี้ยไป
เราไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศมาให้ดูดีกว่า
เราใช่เราจะไปถ่ายรูปเล่นแล้วทุกคนเพราะมันสวยมาก
อยากถ่ายรูปละ จริงจริงจริงโอเค
วันนี้กินพอแล้วเดี๋ยวเราต้องมีไปร้านอาหารอีก
ใช่
ใช่
ฉันจับปลาได้
หนึ่ง
อันเนี้ยฉันจับเองเมื่อกี้
จริงเหรอ
แล้วก็เอามาห้อยอยู่ตรงนี้ อันนี้คือฉันจับได้
อ๋อที่จับที่ไหนอ่ะ
อะไรนะ
จับที่ไหนอ่ะ
เออเออในห้องน้ำ
ในขณะที่เราขึ้นรถกำลังจะไปเขาสามมุก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
มาเป็นเม็ด
มาเป็นเม็ดเลย ยังไงดีซู
เรากลับบ้านกันดีไหม ว้าย
ลิง
ไหนลิง
ลิง
ว้ายว้ายน่ารักมากเลยสู้ ไม่ไม่สู้อยู่นี่ ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ว้าวทำได้หรือเปล่า
นั่นไงลิงอีกตัวหนึ่ง
ไหนเอ้ยน่ารักเธอ แล้วเราจะไปยังไงกันต่อ นี่เด็กน้อย เฮ้ยสู้ สู้ สู้ขึ้นรถมา
เหมือนไอ้วัวเลยอ่ะ
เหมือนเธอเลยสู้ ชอบชอบสู้ชอบสู้ชอบโอ้ยชอบ เอ้ยเธอแฝดเอ้ยเหมือนเธอสองคนเลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แกมันส่งมันส่งเธอมาส่องอะไรเราอ่ะ เธอส่องอะไรเรา เราไม่กล้าเปิดประตูเลยเธอ
ดู
เอาเราเฝ้าสองทางเลยงงมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เขาสามมุก
เขาสามมุกแล้วค่ะ
เขาไม่ดุเขาไปยืนเขาไปยืนขอ
จริงเหรอ ขอขนม ขอขนมปังเหรอ
ขอเออขอไม่
แดดดีอ่ะ แสงสวยนั้นเนี่ย
สวยมาก ตรงนี้สวยมาก
จริง เขาดูเหงานะคะ เหงาไหมลูก เหงาเนาะ
ตัวเอง โอ๊ยเธอน้อง
ระวังนะ อย่าไปกลัว ไปกลัว
โอ๊ยลุก อย่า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 
ทำไมอยู่น้องมาตีฉันน่ะ
รู้สึกยังไงคะ
น้องเอาจริงๆน้องอ่ะน้องไม่ได้ออกเล็บ
ไม่ออกแรงเลยด้วยเธอมันเหมือนแค่แบบ
ปัดหมวกฉันอ่ะ
ไม่ชอบ
เหมือนแค่แบบเห็นสีแล้วแบบ
แสบตาว่ะ
อย่างเงี้ยเออ
มันจ้าซะเหลือเกิน
น้องใส่มาอีกนะเขาวิ่งมาเขาวิ่งมา
เธออย่าเธออย่าเธอฉันกลัว
กลัวนุชไม่ได้เป็นอะไรทุกคนแต่แค่ตกใจ
ลิงลิงเห็นสีไหม
ฮะ
เขาอาจจะแสบตาหรือเปล่า
เหมือนที่เราแสบตามาทั้งวันอะนะ
แบบเขาเขาแสบตา
หลบใส่มาอีกนะ
ฉันกลัวมากฉันกลัวมากตัวน้องใหญ่มากอะ
คือคือฉันสามารถปีนหนีขึ้นไปได้เลย
ฉันกลัวมากเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาเขาไม่ได้มาไปไปไปเฮ้ยเธอแต่ว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเธอเขาวิ่งมาเธอวิ่งมา เขาไม่ชอบสีเขาไม่ชอบถอดหมวกออกไปเลย เขาอยู่
เขาตามมาอยู่หรือเปล่าเขาไม่ตามมาอยู่แต่ว่าเมื่อกี้เราเดินผ่านมาเลยตัวนึง
เธอเขาตามมาอยู่ใช่ไหม
ไม่เขาไม่ได้ตามมาอยู่
แต่เมื่อกี้ ไอ้ไอ้ตัวนั้นอะหันมามองเราเงี้ย มองแบบ อะไรอะกี่โมงแล้วตอนนี้สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งสี่โมงนะคิดว่าแดดเริ่มดี
ลมเย็นแล้ว
ใช่ถ้ามาตอนเที่ยงนะ
ร้อนร้อนมากมาวันธรรมดาช่วงเย็นเออจริงแล้วก็ลิงกลับบ้านแล้ว
ใช่
เออเหมือนแบบว่าเขาเรียกประชุมไม่เขาเรียกแบบปุ๊บ
ใช่ใช่
มันก็ขึ้นกันไปหมดเลย
ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงอีกนะ
ใช่ moment นี้มันกลับมาอีกแล้วอะ moment ที่แบบ
อยากกินบังบังราชากะเพราอะ
แต่เมื่อกี้นาเปิด search กำลังจะกด map อยู่ละมันขึ้นว่า
จะเปิดอีกครั้งภายในวันที่สี่ธันวาคมสองพันยี่สิบสาม
อีกกี่เดือนนะ
ห้าเดือน
ทะเลไง
โอเค ได้โอ้ยแต่ว่าร้านริมทะเลก็มีของร้านกินนะ
อ่ะไปสิ
ใช่ปะ ไปแผนอะไรกินกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หาดบางแสนค่ะแล้วก็มาสั่งข้าวร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านอาหารฮาลาลในละแวกนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งตรงนู้นนะคะเป็นคนละห้าสิบบาทค่ะ โอ้ย บรรยากาศดีมาก
มาแล้วว้าว
ข้าวผัดปู หายปวดหัวเลย
เฮ้ย อืม อาเช่
แซ่บเนาะ
ทุกคนเมื่อกี้มีการซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงข้างทางใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนคุณยายเขาก็ถามว่าเหมือนน่าจะมีคนประมาณแบบว่าโกงโกงยาย
ซื้อแล้วไม่ถามราคา
อ่าใช่แล้วเหมือนแบบว่ายายเขาน่าจะแบบเงินไม่เข้าหรืออะไร something สักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยก็
แต่ยายเขาเช็คไม่เป็นไง
ใช่ยายเขาเช็คไม่เป็นก็อยากฝากทุกคนที่มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าแบบอย่าไปโกงคนอื่นเขานะทุกคนบางคนเขาก็แบบ
บางคนคนแก่
ใช่ใช่เขามาค้าขายก็อย่าไปหาโกงกันนะ
มาขายนานยังเนี่ย ตั้งแต่กี่โมง อ๋อเพิ่งออกมาเหรอ แล้วถ่ายถึงกี่โมงอ่ะ อ๋อขายหมด มีราคา มีราคาสิราคา คุณพร้อมเพย์ครับ
เอาพร้อมเพย์นะ ใช่เปล่า
อ่า
ขายหมดแล้วรีบกลับบ้านนะอย่าทะเลทลายนะ
บอกใคร
กินเข้าปากยังไงอะคำเนี้ย
เธอทำได้ด้วยนี่
อืม
เป็นไง เธอเป็นหมึกผัดไข่เค็มเลเวอร์อยู่แล้ว พูดหน่อยไหม ไม่พูด จบคลิปค่ะ บาย
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบกัน อะไรอ่ะ
คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
กันคลิปหน้าค่ะ
วิ่ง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 
เขาไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
นั่นน่ะสินะเขาลืมหรือเปล่าว่าเขาต้องเขาต้องกลับรถกลับ
เออมาชนะตกน้ำตู้
ปลา
ป
ไปแล้ว
ปลาคลิปหน้านะคะ เราจะไปเที่ยวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้เราไปจังหวัดไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวเราจะวางแผนไว้ละกัน
นอกจากจะคอมเมนต์แล้ว สปอนเซอร์เข้าด้วยก็ดีนะคะ
ใช่